สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลอตเตอรี่พารวยนะคะ คำเตือน ข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การถูกหวยนะคะ หรือว่าการรวยด้วยหวย กะเป็นเพียงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ที่มาของตัวเลขเหล่านี้มาจากหลายหม่องหลายสถานที่นะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ อย่าลืม แหล่งที่มาทุกๆอย่างเหล่านี้ล้วนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของ เอฟ ซี เองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อการแนะแนวให้เท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ที่เด็ดนะคะ อาจารย์สมานและคณะ ตรงนี้นะคะ สี่หลักเด่นๆ นั่นคือหลักแปด หลักสอง หลักศูนย์ หลักสาม นะคะ ถัดกันมานี่เป็นศูนย์รวมอาจารย์ดัง สี่หลักเด่นๆ คือหลักแปด หลักสาม หลักห้า หลักหก กิ่งทอง กิ่งเพชร หาหลักเด่นๆนะคะ พร้อมกับชุดสองตัว รางวัลที่หนึ่ง และเลขท้ายสองตัวล่าง ที่เด็ดริมโขง สี่หลักเด่นๆนะคะ ตรงนี้ หลักศูนย์ หลักเก้า หลักเจ็ด หลักสาม แล้วก็มีชุดสองตัวโต๊ดเนาะ เป็นรางวัลที่หนึ่ง เป็นเลขท้ายสองตัวนะคะ ถัดมานี่คือแหวกฟ้าคว้ารวย สองหลักเด่นๆ คือหลักเก้ากับหลักหนึ่งนะคะ และก็พร้อมสองตัวโต๊ดตรงนี้นะคะ ถัดกันมานี่คือเลขรวยหวยอินเตอร์นะคะ ตรงนี้สองหลักเด่นๆคือหลักสี่ หลักหนึ่ง แล้วก็ชุดสองตัวโต๊ด รวยให้เข็ดนะคะ สองหลักเด่นๆก็สิมีหลักห้าอ๋อขอโทษค่ะ หลักสองกับหลักสี่นะคะ แล้วก็มีชุดสองตัวโต๊ดอยู่ตามมุมนี่นะคะ ถัดกันมานี่คือเลขเขาเป่า สองหลักเด่นๆนะคะ คือหลักแปดกับหลักหก งวดที่แล้วเลขเขาเป่าหล่นนะคะ เลขเขาเป่าหล่นหลุด ถัดมานี่เฒ่าแก่พันล้านสี่หลักเด่นๆนะคะ หลักสี่หลักหกหลักเก้าหลักหนึ่ง เปิดตลับเลขเด็ด สามหลักเด่นๆหลักแปด หลักหกหลักสี่ หวยซองนะคะ ซองหวย ซองรวยทรัพย์ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนำนะคะ ซองรวยทรัพย์เนาะหลักสองหลักห้านะคะ ห้าเซียนกับสิมีสี่หลักเด่นๆคือหลักเก้าหลักสองหลักห้าหลักศูนย์ อาจารย์บัวขาวสามหลักเด่นๆนะคะกับสิมีสองตัวโต๊ด ส่งหวยให้รวยนะคะ ตรงนี้สามหลักเด่นๆคือหลักสามหลักศูนย์หลักเจ็ด สองตัวโต๊ดบนล่างเนาะแล้วก็มีสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ ปกติแล้วห้าสิเบิงกสิมีหลักเด่นๆอยู่บ่กี่จุดนะคะ จุดเด่นๆหรือว่าหลักเด่นๆนะคะ บ่กี่จุดเอง จุดนี้ นะคะบ่เคยหลุด บ่เคยหลุดนะคะ บางครั้งเขาเทิง บนเขาเทิงล่าง สี่หลักตรงนี้นะคะสี่หลัก ถัดกันมาตรงนี้ อีกจุดหนึ่งนะคะเลขรวยหวยอินเตอร์ เลขเข้าเป้านะคะที่ย่าอยากแนะนำกสิมีอยู่สามจุดแค่นี้ จุดอื่นๆที่ย่าเคยบอกก่อนหน้านี้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักนะคะ มีอยู่ในใจว่ามักประมาณหลักนี้หลักนี้ อันนั้นก็ แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะมักก็เลือกเอาเลยนะคะ แต่ที่ย่าอยากแนะนำให้ก็คือมีหนึ่งจุดหนึ่งจุดแล้วก็หนึ่งจุดตรงนี้ นะคะ แต่ตัวนี้ที่หนึ่งนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเลย มันจะอยู่จุดตรงนี้นะคะ อยู่จุดตรงนี้ ถัดกันลงมาคือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ราคาเท่ากันแต่ ลำดับที่หนึ่งคือตรงนี้ นะคะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดมีตัวใดตัวหนึ่ง หรือสองตัว ที่แตกต่างจากสี่ หลักนี้นะคะแตกต่างจากสี่หลักนี้สี่ตัวนี้ก็สามารถเอาตัวนี้ไปจับคู่ได้เลยหรือสิเลือกจากนี้ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาทีเด็ดริมโขงก็ท่านเคยเห็นให้ผิดหวังนะคะ จากไหนกาคลิปนี้ ยายก็ขอฝากไว้ ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปเร็วๆนี้นะจ๊ะ